มีผู้ใดเคยสงสัยบ่ว่าถังแรงดันที่เรานำมาประกอบเป็นชุดบูสเตอร์ปั๊มและถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ถังพวกนี้มาจากหม้องใด มีกระบวนการผลิตจั่งใด กว่าจะมาเป็นถังแรงดันที่ส่งถึงมือลูกค้า บริษัท Mechanika สวัสดีจ้า สำหรับมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิงจุดเริ่มต้นของการผลิตถังแรงดัน ยี่ห้อ Bauman แบรนด์จากอิตาลี ในขั้นตอนแรกเลย ทางโรงงานจะนำแผ่นเหล็กที่เป็นส่วนประกอบหลักมาปั๊มขึ้นรูปตามขนาดที่ต้องการ ซึ่งแผ่นเหล็กมีหลายขนาด เพราะถังแรงดัน Bauman มีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ ลิตร ถึง ห้าพัน ลิตร ย้อนกลับมาที่การปั๊มขึ้นรูป กระบวนการนี้จะถูกเฮ็ดโดยระบบอัตโนมัติ เฮ็ดให้สามารถควบคุมมาตรฐานการผลิตได้อย่างดี สำหรับชิ้นส่วนที่ปั๊มขึ้นรูปมา เราจะได้พื้นผิวที่เรียบเรียบ นั่นหมายความว่าจะบ่เป็นอันตรายต่อถุง diaphragm ที่อยู่ภายในถังอย่างแน่นอน แต่ละชิ้นก็จะมีส่วนเกินที่ยื่นออกมาทางด้านบน เฮ็ดให้เราต้องตัดขอบส่วนเกินด้านเทิงออก และแน่นอนว่าในขั้นตอนนี้ก็เฮ็ดโดยระบบอัตโนมัติคือกัน เพื่อให้ได้ขนาดที่ต้องการ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้จ้า บัดนี้ก็พร้อมที่จะประกอบส่วนต่างๆ มาเป็นถังแรงดันแล้ว โดยการนำชิ้นส่วนทั้งเบิดมาเชื่อมติดกัน กระบวนการเชื่อมนี้สิถูกเฮ็ดโดยระบบอัตโนมัติที่เชื่อมโดยเครื่องจักร เฮ็ดให้สามารถกำหนดองศาและความคงที่ของแนวเชื่อมได้อย่างดี สำหรับด้านล่างของโตถังก็สิถูกเชื่อมต่อกับหน้าแปลน เพื่อให้สามารถร้อยน็อตและยึดแผ่นประกบด้านล่างได้ พอเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง หน้าตาก็คือถังแรงดันที่เฮาใช้กันแล้วแม่นบ่ แต่เท่านี้ยังบ่เบิด ยังมีต่ออีก นั่นก็คือการประกอบชิ้นส่วนด้านนอก รวมถึงเฮ็ดสีตัวถังนำ สีที่มาจากโรงงานก็จะเป็นสีฟ้า สีแดง สีขาว แต่ทว่าหากลูกค้าต้องการสีอื่น สามารถสั่งได้ แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการผลิตแล้ว ในส่วนของขั้นตอนต่อไป เฮาก็จะพามาทดสอบการเติมลมเข้าถังว่าสามารถใช้งานได้อีหลีบ่ โดยการใส่ถุง diaphragm เข้าไป จากนั้นเติมลมเข้าถุง diaphragm ในส่วนของเครื่องจักรด้านหน้าจะเป็นเครื่องทดสอบถังแรงดัน เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าโตถังสามารถทนแรงดันได้ตามมาตรฐาน เมื่อลูกค้านำไปใช้งานอีหลี พอจบขั้นตอนการ คิว ซี ก็ได้เวลานำส่งสินค้ามาที่บริษัท Mechanika ที่ประเทศไทย เฮาก็จะทำการตรวจสอบสินค้าอีกครั้งหนึ่งก่อนจะส่งถึงมือลูกค้า เท่านี้ก็ถือว่าสิ้นสุดกระบวนการตั้งแต่การผลิตจนส่งมาถึงมือเฮาที่ประเทศไทย และมอบให้ลูกค้า สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเฮ็ดให้หลายๆคนรู้ถึงรายละเอียดของถังแรงดัน Bauman แต่ถ้าหากลูกค้าอยากรู้ถึงตารางสเปค dimension ขนาด กว้าง ยาว สูง ของสินค้า หรือมองหาสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้ที่เว็บไซต์ mechanika dot co dot th สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า